Love's promise, we sealed it with a kiss in the moonlight's tender glow.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปช่องเย็นนะคะ จุดสูงสุดของถนนคลองลานอุ้มผางค่ะ ตอนนี้เราก็แวะพักรถทานอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกริมๆเลยค่ะ ด้านบนน่าจะมีหมอกนะคะ และตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขายเครื่องดื่มอาหารนะคะ ก่อนที่จะขึ้นช่องเย็นค่ะ และใครจะนอนเต็นท์และเช่าเต็นท์ก็ติดต่อที่นี่ค่ะ
We braved it through it all.
เฮ้เส้นทางแรกนะคะที่เห็นเป็นจุดชมวิวกิ่วกระทิง สวยมากเลย ทะเลหมอกออกมาแล้ว
Moments shared, I found my heart's calm. Winter winds might howl and moan, and snows may cover ground. Love's promise, we sealed it with a kiss in the moonlight's tender glow. My soul found its
ช่องเย็นเป็นจุดสูงสุดของถนนคลองลานนะคะ อุ้มผางแล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของยานพาหนะที่จะเข้าไปถึงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ 2 จังหวัดค่ะ คือจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก และมีจุดชมวิวหลายที่เลยนะคะ เช่น ชมพระอาทิตย์ตกดินที่กิ่วกระทิง จุดชมวิวขุนน้ำเย็น และจุดชมวิวโมโกจูน้อย ตรงนี้ล่ะค่ะเป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาชมวิวและประทับใจมาก และที่นี่ก็สมกับช่องเย็นนะคะ ถึงจะเป็นหน้าร้อนก็ยังเย็นค่ะ
Your touch like nature's balm. In the tender moments shared, I found my heart's calm. Winter winds might howl.
และจุดไฮไลท์ของที่นี่อีกที่หนึ่งก็คือภูสวรรค์ค่ะ สวยมากบนยอดเขาต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะอีก 300 เมตร เราเคยเดินขึ้นไปแล้วแล้วก็ทำคลิปไว้ค่ะ ลองเข้าไปชมดูนะคะ วิว 360 องศาเลยค่ะนี่วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ฝนเพิ่งหยุดไป หมอกขึ้นจางๆแล้วค่ะ โอ้โหลมแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลมจะพัดมาตรงนี้เป็นช่องเย็นค่ะ ลมพัดมาเย็นมากเลยค่ะ ช่วงเรากำลังถ่ายรูปนะคะ ฝนเริ่มลงแล้วค่ะ
My soul found its abyss.
ลมแรงมากทำให้หมอกวิ่งเร็วมากเลยนะคะ
We weave our story tight.
โอ้ อากาศดีสุดๆเลยค่ะ
Forever bound till the end of time, my life.
Underneath the pale skies, when autumn leaves
เดี๋ยวเราจะลงไปชมจุดชมวิวไฮไลท์นะคะโมกุจูน้อยค่ะ
birth, we braved it through it all.
ว้าววิวเปิดเห็นภูเขาซ้อนๆกันสวยมากเลยนะคะ ข้างหน้าเราเองค่ะถึงแล้วค่ะ
Tender moments shared, I found my heart's calm. Winter winds might howl and moan, and snows may cover ground.
โห ลมแรงอากาศดีจริงๆเลยค่ะ
We seal it with a kiss in the moonlight's tender glow. My soul found its abyss through the years and through the tears. We weave our story tight, love's promise forever bound till the end of time, my life. Underneath the pale skies.
เส้นระหว่างทางในการเดินทางของหน้าฝน สวยตลอดทางเลยนะคะ
And birth, we braved it through it all. Your smile like the morning sun, your touch like nature's balm. In the tender moments shared, I found my heart's calm. Winter winds might howl and moan, and snows may cover ground.
ชื่อวัดไพรสวรรค์ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่เขตกำแพงเพชรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันค่ะ มีพระพุทธรูปทำจากหินศิลาด้วยนะคะ โชคดีค่ะ เจอพระท่านกำลังไปเปิดวิหารให้ชมนะคะ ด้านในจะตกแต่งไปด้วยศิลปะแบบไทยโบราณ ผนังภายในวิหารนะคะ ก็จะเขียนเรื่องราวของพระพุทธศาสนา โอ้ ใหญ่สวยมากเลยค่ะโอ้ด้านหน้านะคะก็จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะ มีทุกฤดูเลยนะคะ แล้วก็ 7 วันเลยค่ะ 7 สี อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ หลังจากที่ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะไปเปิดเจดีย์ให้ชมค่ะ ท่านบอกว่าด้านในมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ และไฮไลท์ของที่วัดนี้เลยนะคะก็คือลอดใต้โบสถ์ค่ะที่เชื่อกันว่าขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์ใดๆนะคะ สาธุค่ะ
ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ สาธุ เย้
ลืมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูธูปนะคะ ว่าจุดได้เลขอะไร
ก่อนเคยมีมันมีเยอะ แค่นั้นเดี๋ยวเข้าภาษาเยอะ ติดตลอดภาษา
509 ลองเอาไปเสี่ยงทายดูนะคะ และอีกจุดสำคัญของวัดนะคะ ก็คือพระนอนองค์นี้ค่ะ คือได้สร้างมาจากต้นตะเคียนทั้งต้นเลยนะคะ
ไม้ตะเคียนนั่นแหละมาสร้างเป็นพระ โอ้สวยมาก
เราเดินทางกันต่อค่ะ ทีนี้เราเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ เราจะพักรถและกินกาแฟเพิ่มพลังค่ะ เราอยู่ร้าน In the Dream Cafe ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเขาหน่อเขาแก้วค่ะ ที่สามารถขึ้นไปพิชิตบนยอดเขาได้ด้วยนะคะ และตอนเย็นนะคะก็สามารถชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มีฝูงค้างคาวบินออกมาด้วยนะคะ พักผ่อนชมวิวสวยงามแล้วเราก็เดินทางต่อค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิม เป็นวัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ หลวงพ่อเดิมพุทธสาโล ท่านเก่งเรื่องพระเครื่องและก็ของขลัง ได้รับยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าเมืองสีแคว โดยเฉพาะมีดหมอหรือว่ามีดดาบงา เป็นวัตถุมงคลของท่านค่ะ และเชื่อกันว่ามีอานุภาพเหมือนเป็นอาวุธของเทวดาที่ผีปีศาจเกรงกลัวกันค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินลอดมีดยักษ์ค่ะของหลวงพ่อเดิม เราจะไปเดินลอดใต้ มีดดาบของท่านค่ะ เพื่อเหมือนกับการสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ใครมีโอกาสได้มานครสวรรค์ก็แวะมากราบไหว้นะคะ
หมดเคราะห์ใดๆทั้งปวงนะคะสาธุ
เดินทางกลับแล้วค่ะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ